สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ช่วงนี้เนาะก็จะพา FC นะคะมาอัปเดตนะคะว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ อยู่ที่บ้านเนาะ ตอนนี้ก็จะมีช่างนะคะ คนหนึ่งนะคะ อยู่ที่รถเนาะเดี๋ยวจะพา FC ไปดูว่าทำอะไรนะคะ นี่ เหมือนกำลังซ่อมนะคะ นี่ก็จะเป็นช่างประจำบ้านเนาะ
ใช่ ใช่มาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนก็เลยเช็ครถไว้ก่อน
ใช่ไหม นี่คือเช็คอะไรอ่ะ
จะเปลี่ยนหัวฉีด
นี่ก็คือ
รถเก๋ง
รถเก๋งเนาะเป็นนิสสันนาวาร่าเอ้ย <laughs> อัลเมร่านะคะ
อเมร่า
เราจะไปออกนิสสันอัลเมร่าเลยเรา นี่ อันนี้คือมันทำไมต้องเปลี่ยนหัวฉีดมันเป็นอะไรหรอ
มันวิ่งมาเยอะนะ เผื่อว่ามันจะตัน
อ๋อ
วันนั้นถอดมาแล้วรอบนึงตอนที่ เพราะก่อนหน้านี้เราเพิ่งเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็คอจุดระเบิดไป
เอา
แต่ว่าหัวฉีดมันมาช้าสั่งมาแต่มาช้า ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
ใช่แล้วก็เจอช่างน้อยเนาะก็คือน้องกัปตันนะคะมาซ่อมด้วยก็ทำอุปกรณ์ของช่างใหญ่หายนะคะ
ใช่ หาย
<laughs> ก็เลย ช้าไปอีกเนาะ
ใช่
ตอนน้องกัปตันถ้าพ่อซ่อมรถหรือว่าซ่อมอะไรเขาจะไม่พลาดนะคะ เขาจะมาคอยช่วยซ่อมตลอดนะคะ
วันนี้ไปโรงเรียน
ใช่วันนี้ก็ไปโรงเรียนละ วันนี้ก็เปิดเทอมมาแรกด้วยเนาะ
ใช่
ตื่นเต้นนะคะตื่นกันแต่เช้าๆเลย นี่ ถอดยากเนาะเหมือนจะ
ก็ยากนิดหน่อยอะ
นี่ก็เช็ครถเตรียมความพร้อมเนาะ
ใช่
เผื่อมีข่าวเผื่อได้ไปทำงาน จะได้ไม่ต้องไปเสียกลางทางไม่ต้องเสียเวลาอีกแล้วเนาะ
ใช่เพราะรถเรามันเก่าแล้ว
ใช่ นะคะจะสังเกตเห็นว่าถอดไปแล้วเนาะ
เพราะว่าถ้าเข้าร้านก็หลายบาทอยู่ช่วงนี้ต้อง save
ใช่
ไหนทำเองได้ก็ต้องทำก่อน
ถ้าเข้าร้านถ้าเปลี่ยน อย่างที่เอามาเปลี่ยนเองนี้ประมาณกี่บาท
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะหลายบาท
2,000ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าเข้าร้านถ้าเป็นพวกซ่อมแบบนี้ก็น่าจะหลายตังค์อยู่เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ ถอดอะไรเยอะแยะเลย
ต้องถอดออกหมด
อ่ะ ตอนนี้ก็ถอด อันนี้เขาเรียกถอดอะไรอะ
ท่อร่วมไอดี
ท่อร่วมไอดี ใช่ไหม เอาทำไมมี
ใช่ มันยังเหลืออยู่ตัวนึงนะ
เลือดออกด้วยเหรอนั่นอะ
ได้แผลแล้ว ช่าง
ช่างได้แพ้ละ
เนาะรอก่อน
ตอนนี้ก็เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรมันอะ
ท่อร่วมไอดี
ท่อร่วมไอดีเนาะ วันนี้ก็จะออกยากๆหน่อย
ใช่
นี่นะคะก็หลังจากล่วงเลยเนาะเวลาก็ประมาณกี่นาทีได้เมื่อกี้
5 นาที
<laughs> ก็ประมาณ5 นาที
ต่อท่อร่วมไอดีออกมาแล้วตอนนี้
นี่นะคะหน้าตาท่อร่วมไอดี
ใช่นี่ได้แผลเลย
นี่ค่ะถอดออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่หัวฉีดก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องถอดน็อตตัวนี้ออก เดี๋ยวต้องเอาผ้ามาอุดตรงนี้ก่อน
อ๋อมันเป็นเขาเรียกอะไรรูอะไรน่ะ
รู อะไรไม่รู้
เอาช่างนี่
เดี๋ยวน็อตมันจะตกลงไป
ถ้าตกลงไปนี่งานเข้าเลยนะ
ใช่
นี่ค่ะถอดออกมาก็เหมือน เป็นซากเลย
นี่จะเป็นเหล็กที่ปิด ไอเขาเรียกอะไรรางหัวฉีดหรือเปล่า จะมีน็อตยึดอยู่4ตัว แคบถอดยาก
ใช้เวลานะคะเผื่อจะถอดได้แต่ละชิ้นเนาะ
ใช่
ใช้เวลานานมากนะคะ นั่งรอจนเหนื่อยอะ นี่ได้ละ
นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น รางหัวฉีด ถอดเซ็นเซอร์ออก จะเป็นปลั๊กไฟตรงนี้3ตัว เพราะมันเป็นเครื่อง3สูบรุ่นนี้
ก็ มาเอาขนุนหรือเปล่า
นี่ ใช่มา
เมื่อกี้ก็ซ่อมรถอยู่เนาะแล้วก็พี่สาวก็ขึ้นมา เอาขนุนนะคะที่บ้านเนาะนี่ก็โอ้นะคะสัมภาระเต็ม ก็จะเดินทางกลับภูเก็ตนะคะ นี่โอ้โห ล่นรถ
ยังอีกบ้านน้องเฟงอีกครึ่งบ้าน
ฮะ มอ ล่นวะ
โอ้ตัวแดงไปด้วย
ล่น โอ้
เอาลีโอพร้อมสปาย
เออ ก็จะมีของฝากเนาะ
เดินทางปลอดภัยครับครับผมสวัสดีครับ
ไป
ไป
ไปแล้วสวัสดีค่ะเด่นสวัสดีบาย
นะอันนี้ไปค่ะ โอเคเดินทางปลอดภัย
เฮ้ยเราเจอกัน
บ๊ายบาย
บาย
โอเคนี่นะคะก็จะเพื่อ จะกลับไปถึงภูเก็ตนะคะเนาะก็ต้อง ไปรับญาติเนาะที่จะติดรถกลับลงไปด้วยเนาะก็ของฝากค่ะก็เต็มรถนะคะนะรอบนี้เนาะ นานๆก็กลับมาบ้านทีนะคะ ไปพี่สาวก็เดินทาง ลงภาคใต้เนาะไป ส่วนเราแล้วก็ซ่อมรถกันต่อนะคะ อ่ะฝั่งด้านนี้เป็นไงมั่ง
ต่อไปก็จะถอดหัวฉีดออกมา
ไหนอันนี้เหรอ
หลังจากถอดน็อตออกแล้ว
เอา
หน้าตาก็จะประมาณนี้
อันนี้เขาเรียกหัวฉีด
ใช่
โอ้
สามหัว
สามหัว แล้วไอ้ที่กับน้องกัปตันทำหายนั่นเหรอ
กรองนะกรองหัวฉีด
ไม่ใช่ละ อุ้ย อะไร
หัวฉีดก็จะหน้าตาประมาณนี้
นี่เขาเรียกหัวฉีด
ใช่ เนี่ยเราไม่ได้ใส่กรองไว้ เพราะว่าลูกทำหาย
ใช่
พอสั่งมาแล้ววันนั้นแต่ว่าถอดออกมาปุ๊บอะไรหาย
ใช่
ก็เลยไม่ได้ใส่เนี่ยมันจะโล่งๆอยู่
นี่ กองคือตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถอดออกมาทั้งสามหัว
ก็หายหมดเลย
นี่ก็หัวที่สอง นี่ไม่ได้ใส่กรองเลย
ปกติจะมีกรอง
ปกติจะมีกรองอยู่ตรงนี้ ก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ ถอดกิ๊บล็อกออกแล้วก็โยกโยกนิดนึง
อันนี้ก็คือเทคนิคการถอดหัวฉีด
นี่หัวที่สาม
มีสามหัวเนาะ
ใช่ นี่จะเป็น อะไรที่เราสั่งมา
อันนี้ก็
จะเป็น ของมือสอง จากญี่ปุ่น ของเช็คเขาเรียก เนี่ยปกติมันก็จะมีกรองอยู่ตรงนี้อันนึงไว้กรองเศษขยะในถัง ก่อนที่จะเข้าหัวฉีด อันนี้เขาจะแถมมาให้เรียบร้อยเลย เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย
ไม่เห็นเลย
หัวที่หนึ่ง เห็นไหม
ไม่เห็น
อ้าว
<laughs> ไม่เห็นจะต้องเอาแขนไว้ฝั่งโน้นเขาต้อง
หลบอยู่ อันนี้ก็หัวที่สอง
นี่หัวที่สอง หัวที่สาม
หัวที่สาม ใช่หรือเปล่า
หืม
ใช่เนาะ
ใช่ สีเขียว
ก็จะเหมือนกันนะ
สีเขียว
นี่กับของใหม่กับของเก่า
อืม อันนี้ของเก่า
ของเก่าจะสีขาว
อืม เหมือนกันเลย
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ก็เสียบเข้าไปเลย
จึ๊บ
ฟึบ แล้วก็ใส่คลิปล็อก
อืม
คลิปล็อกก็ต้องใส่ให้มันตรงร่องมันจะมีร่องของมันอยู่ ได้แล้วเสร็จแล้ว
อืมนี่คือเรียบร้อย
ใช่
อืม วันนี้จะเปลี่ยนกี่อย่างเนี่ย
ดันให้มัน แค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอ
เพราะที่เหลือเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อ๋อโอเค
วันนั้นเปลี่ยนคอยจุดระเบิดแล้วก็หัวเทียน
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป
ใช่
หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไป
ถ้าถ่ายคลิปวันนั้นก็สนุกกันเลย
ใช่
เพราะว่าทั้งช่างเล็กช่างใหญ่ทั้งกัปตันทั้งนับดาวนะคะ ช่าง อะไรช่างซ่อมกับช่างรื้อ
เรียบร้อยนะการเปลี่ยนหัวเทียนเฮ้ยไม่ใช่สิหัวฉีด
หืม <laughs>
หัวฉีด ต่อไปก็เสียบปลั๊กเข้าไป
ปลั๊กที่ถอดออกเมื่อกี้
ใช่
เสียบเหมือนเดิม
ใช่
นี่คือปลั๊กอะไร
ปลั๊กเซ็นเซอร์หัวฉีด แล้วก็ขันน็อต
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันสุดท้ายเหรอ
กันนั้นก็ปลั๊กตรงนี้ไง มันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวน็อตเบอร์10
ขันน็อตกลับเข้าไป ตอนนี้ก็ นำ ท่อร่วมไอดีเนาะกลับมาประกอบแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว
ก็ประกอบ เขาเรียกว่าใส่น็อตเนาะใส่น็อตครบก็น่าจะเสร็จนะคะ นี่เขาเรียกว่าการเปลี่ยนอะไรอ่ะ
หัวฉีด
เปลี่ยนหัวฉีดนะคะ ไม่ใช่หัวเทียนเนาะ เสร็จแล้ว <laughs> ทำไมหน้าดำอย่างนั้นล่ะ
นี่ไง ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ใช่
นี่ก็
ทำการเปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อย ในรถยนต์นิสสันอัลเมร่า เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะติดหรือเปล่า
ไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะติดเปล่า
สตาร์ทเสร็จก็ปิดคลิปเลย
ว่า จะสตาร์ทติดหรือเปล่านะคะ โย โอเคนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจนะคะ ก็ซ่อมเสร็จแล้ว นะคะ ก็น่าจะใช้ได้เนาะ เปลี่ยนหัวฉีดนะคะ ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ